การปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดและปลายงวดให้ไปที่ ฟิน จี แอล ค่ะ เลือกรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหว เดือนที่จะทำการออกรายงานคือเดือนมกราคมค่ะ รหัสสินค้า ตั้งแต่ตู้เย็นจนถึงเครื่องฟอกอากาศ แล้วกดซิงค์ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จแล้วให้รอสักครู่ค่ะ เมื่อได้รับรายงานแล้วกดตกลง โดยการออกรายงานจะทำให้เราทราบถึงยอดยกมาของสินค้าและยอดคงเหลือทั้งหมดค่ะ ยอดยกมาต้นปี สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท และยอดคงเหลือณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทค่ะ กลับมาที่หน้าโปรแกรมค่ะ ให้ไปที่บันทึกรายการรายวัน กดบวกเพิ่ม วันที่บันทึกรายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม บันทึกในสมุดรายวันทั่วไป คำอธิบายรายการ ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวด ไปบัญชีต้นทุนขายค่ะ เลือกผังบัญชี ค้นหาชื่อบัญชีสินค้าสำเร็จรูป และชื่อบัญชีต้นทุนขายค่ะ ยอดด้านเดบิต คำอธิบายรายการ ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดไปบัญชีต้นทุนขาย จำนวนเงิน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท และยอดด้านเครดิต ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดไปบัญชีต้นทุนขายค่ะ จำนวนเงิน สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ยอดด้านเครดิตต้นทุนขาย คำอธิบายรายการ ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวด จำนวนเงิน สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท รวมยอดทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทค่ะ เมื่อบันทึกรายการเสร็จสิ้น ให้กดอนุมัติรายการค่ะ การคำนวณค่าเสื่อมนะคะ ให้ไปที่ FinGL ค่ะ และไปที่หมวดของสินทรัพย์ เลือกคำนวณค่าเสื่อม เราจะเริ่มคำนวณค่าเสื่อมก็คือแค่เดือนมกราคมนะคะ กดซิงค์ค่ะ เมื่อสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาเสร็จสิ้นนะคะ หากต้องการออกรายงานค่าเสื่อมราคา ให้กดออกไปที่หน้าโปรแกรมค่ะ และยังอยู่ที่ FinGL นะคะ ให้เลือกรายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา เราทำการออกรายงานแค่เดือนมกราเท่านั้นค่ะ กดซิงค์ ระบบจะแจ้งเตือนนะคะว่าร้องขอรายงานสำเร็จแล้วให้เรารอสักครู่ค่ะ ค่ะ เมื่อได้รับรายงานแล้วนะคะ ให้เรากดตกลง นี่จะเป็นหน้ารายงานของรายละเอียดค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของเดือนมกราคมค่ะ โดยค่าเสื่อมราคานะคะของเดือนนี้จะเท่ากับ ห้าร้อยเก้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ เมื่อออกรายงานเสร็จสิ้นแล้วก็สามารถกดออกได้เลยค่ะ และถ้าหากอยากทราบว่าค่าเสื่อมราคาได้บันทึกบัญชีหรือยังนะคะ ให้เราไปที่บันทึกรายการรายวันค่ะ ในบัญชีรายวันนะคะ ให้หารายการของค่าเสื่อมราคาเดือนมกราคมค่ะ กดเข้าไปดูนะคะ โดยรายการปิดค่าเสื่อมราคานะคะ จะบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปค่ะ เดบิตค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน และเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน ห้าร้อยเก้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ เสร็จแล้วให้กดออกได้เลยค่ะ